พี่ไอ้พี่มาอยู่เขียนไขและวานิชได้ไงพี่วันแรกที่แบบพี่ขึ้นไปแล้วแบบคนดู จากที่เราเล่นร้านเหล้าแล้วจากแบบพอมาเล่นเขียนไขแล้วคนดูมันเป็นหมื่น
อืม
วันแรกอะพี่รู้สึกยังไง
น้องสาว ที่เสียชีวิตไป
ฮะ
เป็นมะเร็งแล้วเขาก็เสียในห้องนอนพี่เลย
เธอจะรู้บ้างไหม ว่าฉันคิดถึงเธอ
สวัสดีครับ วันนี้ ผม รู้สึกดีมากๆที่ได้มาที่นี่ เพราะว่าคุยกันไว้นานมากๆแล้วกว่าจะได้มาจริงๆนะครับ วันนี้ผมพาทุกคน มาอยู่กับ Rhymeแชร์ใน EP พิเศษกับพี่ชายสุดที่รักของผมอีกหนึ่งคนนั่นคือพี่ไอซ์เขียนไขและวานิช
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพัดสุธา
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เชิญแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผมไอซ์เขียนไขและวันนี้นะครับเป็นมือคีย์บอร์ดครับ
พี่ไอซ์พี่มาอยู่เขียนไขและวานิชได้ไงพี่
เราเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันเทคนิค สถาปัตย์เนี่ยแหละพอจบกันแยกย้าย กันปุ๊บก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย4-5 ปี6 ปีพอมันมีงานหนึ่งที่ปายงานใจ เราไปเที่ยวหา
อ่าฮะ
ก็นั่งคุยกันเมากันเละเลย
อืม อ่า
เออ
<laughs>
แล้วก็ชวนอยากได้มือคีย์บอร์ดไปไปไปคือเราเล่นดนตรีอยู่เชียงใหม่อยู่ละ
อ่า
แล้วอยากจะลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆดู
อย่างตัวพี่ไอซ์เองอ่ะมีเพลงเดี่ยวไหมพี่เป็นของตัวเองไหม
มีเขียนไว้แต่งไว้ลงเพลงเดียวใน SoundCloud
ใน SoundCloud ชื่อเพลงว่าอะไรพี่
คือเพลงว่าชีวิตของฉันที่ไม่มีเธออยู่
ชีวิตของฉันที่ไม่มีเธออยู่
เรื่องราวจากเพลงนี้เป็นไงพี่
อ๋อ เรื่องไอ้เพลงนี้แต่งให้กับน้องสาว ที่เสียชีวิตไป
ฮะ
เป็นมะเร็ง
อุ้ย
ไม่รู้ตอนนี้ต้องทำยังไงกับคำนี้ แค่อยากให้เธอได้รู้
อายุ20 ปี เสียอายุตอน20แล้วมันทำใจไม่ได้ไง แล้วก็นั่ง เล่นกีตาร์ไปนี่แหละแล้วอยู่ดีก็คิดถึงก็เลยเขียนมาไม่ได้เขียนอะ
อ่า
ออกมาเลย
อ่าเหมือนมันก็พูด
ใช่
ร้องออกมา
เล่นไปร้องไปเอ้าเนี่ยคิดถึงว่ะ
ฮะ
ก็เลย เนี่ยได้เพลงนี้มาเขาก็ มาพักฟื้นนะที่บ้าน
ฮะ
แล้วเขาก็เสียในห้องนอนพี่เลย
ว่าฉันคิดถึงเธอ เธอจะรู้บ้างไหม ว่าฉันคิดถึงเธอ
บอสเคยได้ยินมาว่าพี่เมื่อก่อนพี่เคย คิดอยากจะเรียนเหมือนสายเดียวกันว่าในสายกล้องสายวิดีโอสายนิเทศแต่ว่า
อ่า
พี่ต้องไปเรียนอีกแบบหนึ่งเพราะว่าที่บ้านอันเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะพี่
ตอนแรกอ่ะเราที่บ้านอ่ะเรียนถาปัตย์กันหมดเลย แต่เราก็เข้าถาปัตย์นะตอนปวช
อ่ะฮะ
พอปวชพอจบปวชปุ๊บ เราก็อยากจะแบบอยากจะเปลี่ยนอะว่าเฮียถาปัตย์มันใช่สายเราปะวะ
อ่ะฮะ
เออรู้สึกว่างานเยอะชิบหายกูแม่งทำไม่ทัน
<laughs> อ่า
เนี่ย ก็เลย จบไปปุ๊บเราไปสมัครนิเทศว่าชอบถ่ายรูปชอบตัดต่อวิดีโออย่างเงี้ย
อืม อืม
เราไปสมัครเองเลยไปได้รอบสมทบก็เลยไปปนมนิเทศ
ตอนนั้นที่บ้านพี่ไม่รู้อะ
ไม่รู้พอพี่ชายรู้อ่ะพี่ชายบอกออกไปเลยให้ไปเรียนถาปัตย์พี่ชายก็พาไปสมัครทั่วแล้วตอนนั้นเขาสอบกันหมดแล้วไง
อ่า
ไปแม่โจ้แม่โจ้เขาไม่รับสุดท้ายไปราชภัฏเขาเรียนกันแม่งเกือบครึ่งเทอมแล้วพี่ไปเข้า เนี่ยไม่รู้จักเลย มาที่บ้านแม่งถาปัตย์หมดเลยพี่ชาย3-4คนถาปัตย์หมดเลย
อ่าฮะ
ต่อไปนี้ เธอ คงไม่ต้องไปกับฉัน
แล้วตอนนั้นรู้สึกไงพี่แบบว่าผิดหวังไหมกับตรงเนี้ย
ก็ไม่นะเราก็ชิวๆอะไรก็ได้แต่อยากลองเปลี่ยนไงว่าถาปัตย์แม่งงานมันเยอะเรา
อ่า
รู้สึกว่าทำไม่ทันแต่ชอบถาปัตย์ทุกวันนี้ ก็รับงานเกี่ยวกับถาปัตย์
เพราะไออันเนี้ยร้านอันนี้เป็นร้านพี่ไอเองจะพูดแล้วร้านได้ไหม
ไม่ใช่ร้านคือมุมข้างบ้านแล้วก็ ชอบทำกาแฟ เราก็เลย อยากมีมุมกาแฟที่บ้านไว้ ทำเหมือนร้านอ่ะแต่แบบทำเองกินเองใครมาก็
อ่า
มานั่งชิวๆกลางคืนก็
อ่า ออกแบบเองหมดเลยใช่ไหมพี่อันเนี้ยอ่า
ออกแบบ
บอกลา ในวันที่ฝนกำลังจะมา
พี่จบสถาปัตย์มันก็น่าจะออกไปเป็นแบบ สถาปนิกอะไรเงี้ยแล้วพี่มันเริ่มร้องเพลงได้ไง
ก็ตอนเรียนราชภัฏเนี่ยแหละเพื่อนจะฟอร์มวงก็เล่นดนตรีเราก็อยากเล่นว่าพ่อก็เป็นศิลปินเล่นดนตรีเหมือนกันก็เลย
ครับ
รวมวงกับเพื่อนเป็น folk song ธรรมดา
อือฮึ
ไปเล่นตามร้านกาแฟยังไม่เล่นร้านเหล้านะ
อ่า
เล่นตอนเย็นร้านกาแฟเล่นไปเรื่อยๆ จนแบบอยากเล่นเป็น full band แล้วว่ะ ก็เลยแบบรวมวงกันใหม่หาคนมาเพิ่มมือเบส กลองว่าพี่เล่นคีย์บอร์ดไง
อ่า
คือก็เลยลองฝึกคีย์บอร์ดดู
อ๋อพี่เริ่มเพิ่งเริ่มฝึกเมื่อมหาลัยเองเหรอ
เริ่ม ใช่เริ่มฝึกดู YouTube กดคอร์ดธรรมดาเนี่ยแหละ
อ่าฮะ
เล่นแบบกากๆพอมันมีประสบการณ์ปุ๊บมันมาเองอ่ะ
อย่างที่บอกที่แรกคือเปลี่ยนมาเล่นกับพี่โจก็เลยทัวร์มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ก็ทัวร์มา
ใช่ไหมพี่
ปีหนึ่งละทัวร์กับเขียนไขแล้วมา
เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน
จุดเปลี่ยนไหมพี่พอมาอยู่กับเขียนไข
เปลี่ยนมาก เพราะว่า เล่นร้านเหล้าธรรมดา คนดูแม่งแค่เนี้ย
อือฮึ
พอไปเล่นเวทีใหญ่ๆเนี่ยคนเป็นหมื่นเป็นแสน
อ่า
เราตกใจไงเวลาเล่นดนตรีบนเวทีอะจะเห็นใส่หมวกตลอด
อ่า
เอาไว้บังคนดู
<laughs> ทำไมตื้น
ให้ตาเห็นแต่คีย์บอร์ดใช่พอเห็นคนดูปุ๊บ
เหรอ
มันตื่นเต้น <laughs> เล่นผิด
เนิ่นนาน เนิ่นนาน
วันแรกที่แบบพี่ขึ้นไปแล้วแบบคนดู จากที่เราเล่นร้านเหล้าแล้วจากแบบพอมาเล่นเขียนไขแล้วคนดูมันเป็นหมื่นวันแรกอะพี่รู้สึกยังไง
สั่น
สั่นเลยเหรอ
มือแบบเฮีย สั่นที่หมายจะทำได้ปะวะ เล่นผิดด้วยเล่นผิดเพลงแก้มน้องนางด้วย
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
จากนั้นมาใส่หมวกตลอด <laughs> แล้วแม่งเล่นผิดเพลงเดียวกับสองงาน
อ่า
เพลงนี้แหละกูจะกลัวเพลงแก้มน้องนางเลย
<laughs>
ทุกวันนี้ก็ยังกลัวว่าต้องโซโล่ขึ้นนั่นเป็นเพลงหลักด้วยที่เราอยากฟังเพลง
ใช่ใช่ใช่ ก็เลยกลายเป็น character ที่ว่าเออมือคีย์บอร์ดจะต้องใส่หมวกไปเลยฮะ
เห็นแต่ปากอย่างเงี้ย
อ่าเฮ้ยก็ดีมี story ดี
สายลมพัดแผ่วเบา
เคยมีจุดที่ว่าเล่นในการเล่นดนตรีมีจุดที่รู้สึกท้อไหมพี่
เล่นดนตรีไม่เคยท้อนะเพราะมันเล่นมาตลอดไม่มีหยุดเลยคือเล่นกลางคืนตอนอยู่เชียงใหม่ เล่นทุกวันไม่มีวันหยุดเลยวันละ2 ถึง 3 ล้านได้มาหยุด ตอนโควิดรอบแรกไม่ก็มาอยู่กับเขียนไข
อ่าอ่า
อยู่เขียนไขก็เล่นยาวทุกวันพอมาตอนเนี้ย3 เดือนละไม่ได้เล่นโควิดเนี่ยแหละ เนี่ยจะเริ่มท้อละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูจะทำเหี้ยอะไรดี เนี่ย
ก็รัฐบาล
รัฐบาล
<laughs> ก็คือบอสเชื่อว่านักดนตรีก็ได้รับผลกระทบเพราะว่าเขาต้องเล่นตามร้านเราพอร้านเหล้าโดนปิด
ใช่ โดนเป็นกลุ่มแรกคลายล็อกเป็นกลุ่มสุดท้ายไม่สนเหี้ยอะไรเลยไม่สนนักดนตรีเหี้ยอะไรเลย ฝากถึงรัฐบาลด้วยนะครับผม
เออ
ติดอยู่กับงานและเงิน ทุกวันฉันต้องเดินต่อไป
สุดท้ายนี้คือปกติรายการบอสจะถ้าเป็นแรปเปอร์เนี่ยเขาจะเอา rhyme มาแชร์กันอาจจะเป็น ถ้าเป็น folk อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรบทกวีมาแชร์กันมีบ้างไหมพี่
ไม่มีไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่ได้สายแบบบทกวีเลย
แล้วตอนพี่แต่งเพลงพี่แต่งจากอะไรเรื่องราวชีวิตจริง
ใช่ feel ล้วนๆเลยตอนนั้นพอเราเล่นไปปุ๊บ intro ไปเราคิดถึงน้องไงเฮ้ยมันก็มาคำมันก็มาเอง
ขอสักท่อนได้ไหม ตอนเนี้ย
ได้
เอามา
ได้เหรอ
ขอสักท่อนหนึ่ง
โอเคเอากีตาร์มาเอากีตาร์มาดีกว่า
อ่ะ
ฟ้าคำรามสั่งเมฆที่มืดดำโลกช่างน่ากลัว
สายฝน
หยิบกีตาร์มาแล้วนะครับ มา ดู Rhyme ของพี่ไอซ์กันนะครับผมในรูปแบบของ folk song มา
เอาท่อนฮุกเนาะ
เอาไหมพี่เอาท่อนฮุกแล้วกัน
แค่อยากให้เธอได้รู้ ว่าฉันคิดถึงเธอ เธอจะรู้บ้างไหม ว่าฉันคิดถึงเธอ
ประมาณนี้ก็แล้วกันประมาณนี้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 อ่ะ
<laughs> ไอ ไปฟัง
ตามไปฟังได้ใน
ในซาวคลาว
SoundCloud วันนี้ก็ขอบคุณพี่ไอซ์มากนะมีอะไรจะฝากผลงานไว้ไหมครับ
ก็ฝากวงเขียนไขและวานิชด้วยนะครับ
ก็เร็วๆนี้ก็จะกลับมาทัวร์เหมือนเดิมแล้วนะพี่เนาะ
ใช่ เร็วๆนี้ตามไปดูได้นะครับ
ครับผม
ไปดูมือคีย์บอร์ด
ใช่ครับก็จะใส่หมวกใส่หมวก
อ่า <laughs>
ก็ยังไงวันนี้ขอขอบคุณพี่ไอซ์มากนะครับผมขอบคุณครับก็
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องช้างดาว Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็กดถูกใจให้เพจเดินตามช้างด้วยนะครับผมส่วนว่าพี่ไอซ์เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ข้างหน้านะครับผมยังไงวันนี้ผมกับพี่ไอซ์ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าฉันคิดถึงเธอ เธอจะรู้บ้างไหม ว่าฉันคิดถึงเธอ